ตำบักหุ่งเหิม วันนี้ก็คือมาแอมแปเตี้ย ติดปุยปุยขมขม
กินมันบ่แซ่บ
มะละกอดำเนินสะดวก ตำใส่มะกอกป่า ไม่ยังไง โอ้จีนังจีนัง เมแต่มือขึ้นนี่นะ แต่มือมึงเนาะ เอ๊ะปุ๋ยโหดอีหลีวะ อมซะก่อนนะพี่น้องมันต้องอมซะก่อนนะ อีหนังควายพี่น้องสปป.ลาวกับส้มตำ
ก็ต้องใส่อัน
แล้วแต่ นี่กับกูหน่อย ให้นานแป๊บนึงพี่น้องมันเป็นตำรวจเด้อเนี่ย มันเป็นตำรวจ มึงเปิดไปอย่างกับป่วย อันเจ้าหน้าที่เฝ้าห้องขัง ความสะอาดน้ำโอ้ยอหย่างเนี่ย
ไข่เป็ดเวียดนาม
ไข่เป็ดเวียดนาม ระยะ
บ่มีทับพี
อันนี้ไข่ลูกกอก
นะซิมล่ะ
ปลูกประแดกด้วยพี่น้อง
มีหลักเราเกอยู่นะ
มีบอมีแล้วทุกมือเนี่ย มันมีแต่อัน
หัวละ189 บาท
ตอนใจเนี่ยแต่ตอนหน่อยตัว
อย่าเฝ้า
ระวางสั่นเขาบันไดดอก
จะมาหอมเถอะ
เนื้อกับนี่หมู
แล้วก็
ซื้อก็มาอีกจักสองชุดสามชุด
ไปตักเอาน้ำเอียนแล้ว119 บาท
นี่สิได้น้ำเทศบาลได้ยินเสียงปล่อยลูกออกกัน แม่ จับใจเลยตู่จะมาเบิ่งบาดแดงยังเครื่องอยู่
บอกให้ไปใส่เบิดเนาะ พ่อใหญ่จะขาซิมบ่
พริกแห้งนะโอ้ยบักพริกนี่ขอยซื้อมากเมื่อนั้นถุงนึงอ่ะ
มาอย่างประท่านเขา
ขาย50 บาท
ไปอาบน้ำเด้อประท่านเขาเด้อ
ไม่ใหญ่ไปอาบเรื่องไม่ใหญ่
เอาคือบ่เอิ้นพ่อใหญ่ไผ
อะไรที่ว่าบุกมือไม่ได้อาบ
เบียงยังได้กว่านะ
นี่สิจ้ะ
มีเติมหัวเสือแล้วอยู่ เลิศ บ้าอย่าว่าเด้อ เจนบ่เผ็ดคัก มาแล้วเชฟจุ๊บเชฟจุ๊บบอกว่ามันไปเผ็ด
ถ้าเราบ่เผ็ด บักพริกหวาน
แมนบ่ล่ะ
ถ้ากันหีดปากบัดนี้
โอ้ Stop.